สวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้อากาศเริ่มเย็นนะคะในช่วงที่กำลังเข้าหน้าหนาวเนาะก็ไปเช็คบอนสีของเรากันหน่อยดีกว่าค่ะนี่นะคะกระถางนี้ก็จะเป็นชายชลนะเป็นอะไรที่แบบว่าทุกบ้านคือต้องมีนะคะชายชลค่ะแล้วก็ป้ายแดงด้วยนะไปดูกันหน่อยว่าใบยังปกติอยู่หรือเปล่านะคะเพื่อนๆเป็นเหมือนกันหรือเปล่าด้วยนะอันนี้เราก็ช่วงนี้ต้องคอยเช็คดูน้องเขาหน่อยนะคะว่าใบเริ่มเหลืองแล้วหรือเปล่านะ ที่โคนของเขายังมีความชื้นไหมหรือว่าแห้งนะดูให้ดีนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้บอนสีของเราเนี่ยตายไปได้นั่นเองค่ะจากเลี้ยงมาสวยๆนะคะใบนี้ก็เหลืองแล้วค่ะถ้าเพื่อนๆเห็นนะลักษณะใบเหลืองแบบนี้ตัดทิ้งได้เลยตัดใจไปเลยค่ะไม่ต้องไปเสียดายนะคะเพราะว่าจะทำให้น้องเนี่ยโตไวแล้วก็มีหลอดใหม่แทงเร็วนั่นเองค่ะไม่ต้องรอให้ใบแบบแห้งกรอบนะเนี่ยแบบนี้ตัดได้เลยใบนี้ค่อนข้างใหญ่แล้วนะคะจริงๆแล้วอะคือ2นิ้วได้แล้วอะเพื่อนๆแอบเสียดายเล็กๆแหละแต่ว่าตัดไปเถอะค่ะยังไงเดี๋ยวเขาก็โตแล้วก็ขึ้นใบใหม่มาอีกนะคะแล้วก็ใบอื่นๆเท่าที่เช็คดูก็ยังโอเคอยู่นะคะสดชื่นอยู่สังเกตไหมว่าของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นพุ่มเตี้ยจริงๆกระถางนี้กระถางใหญ่นะคะ8นิ้วแล้วนะ ค่อนข้างที่จะเป็นพุ่มทรงสวยนะชอบแบบนี้นะถ้าใครชอบแบบนี้ก็คือเลี้ยงนอกตู้นะคะให้โดนแสงแดดบ้างนะคะแสงแดดรำไรเนี่ยค่ะจะทำให้ทรงพุ่มเขาสวย นะคะคือก้านจะไม่ยาวเก้งก้างนั่นเองนี่นะคะจะเป็นชายชลของเราในช่วงหน้าหนาวค่ะ แต่ก็ระวังนะคะนิดนึงในช่วงนี้ก็อาจจะมีการทิ้งใบไปหมดเลยแล้วก็อาจจะเหลือหัวนะคะพอช่วงหน้าฝนเดี๋ยวใบก็จะขึ้นมาใหม่เราก็ต้องดูแลรักษากันหน่อยเนาะก็ถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดที่มีวิธีการดูแลบอนสีในช่วงหน้าหนาวอย่างไรกันบ้างนะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะเพื่อสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เนาะจะได้รู้วิธีการดูแลน้องๆในช่วงหน้าหนาวนี้ได้ถูกวิธีค่ะ